ภาวนาคือการพบกับภาวะที่สมองและการทำงานต่างๆของมัน ประสบการณ์ต่างๆของมัน ล้วนเงียบลง ภาวนาไม่ใช่การบังคับ เพราะทันทีที่ท่านบังคับ ภาวะความเป็นสองขั้วก็เกิดขึ้น ประโยคที่บอกว่า ข้าพเจ้าอยากประสบกับประสบการณ์ที่ล้ำลึก เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าต้องบังคับความคิดของตนเองให้เงียบลง ย่อมจะไม่ปรากฏผลใดๆเลย แต่เมื่อท่านเริ่มต้นที่จะพินิจสังเกตและฟัง ถึงความเคลื่อนไหวของความคิด ที่มาของความคิด เจตนาในความคิด ความกลัว ความพอใจ สังเกตการทำงานของการคิด และเมื่อนั้น ท่านจะพบว่า สมองของท่านจะค่อยๆสงบลง ความเงียบสงบเช่นนี้ไม่ใช่การหลับ แต่เต็มไปด้วยความพร้อม และดังนั้นมันจึงเงียบสงบ เครื่องปั่นไฟที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์นั้น ย่อมไม่มีเสียง เสียงของมันจะเกิดขึ้นเมื่อมันทำงานได้ไม่ราบรื่น